โช้คสี่ต้นแกน ยี่สิบ มิลในราคาเริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมติดตั้ง ที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีต้องร้าน T2K Group เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันต่อดีกว่าว่าไอ้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยครับได้อะไรกันบ้าง และแล้วเราก็มาเจอกับเจ้าของร้าน T2K Group แล้วครับ อยากจะให้พี่ตุ้งแนะนำร้าน
ครับผมร้าน T2K Group ของเราก็คืออยู่จังหวัดจันทบุรีครับอยู่ตรงแยกศักดิ์ชัยหนึ่งเอ่ออำเภอเมืองจันทบุรีครับผมก็ร้านเราก็จะมีขายพวกยางโช้คติดตั้งฟิล์มกรองแสงรถยนต์อะไรแบบนี้ด้วยครับ
ครับ ติดตั้งขนาดนี้ครบวงจรเลยไม่ต้องไปที่ไหนแล้วครับตะกี้นี้เห็นพูดเรื่องโช้คครับพี่ อยากจะให้พี่ตุ้งลองแนะนำโช้คหน่อยครับพี่โช้คตาต้าแบรนด์นี้มีอะไรดีบ้าง
โช้คของแบรนด์ตาต้านะครับก็คือจะเป็นแบบ feel นุ่มหนึบแล้วก็ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนมาใหม่แล้วครับผม
โอ้ยพี่เขาพูดเหมือนเจ้าของแบรนด์มาเองเลย <laughs> ขอบคุณพี่มากๆนะครับ จะรบกวนพี่ตุ้งฝากแคมเปญตอนออกท้าให้หนึบหน่อยครับพี่
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวจันทร์ทุกคนนะครับก็เปลี่ยนโช้คแบรนด์ตาต้าครับผมก็ขายขาดทุนเพื่อให้ลูกค้าได้แบบมา ลองใช้กันดูครับผม
พี่น้องจันทบุรีต้องห้ามพลาดเลยนะครับ ถ้าจะมาติดตั้งโช้คแกน ยี่สิบ มิล ราคาไม่ถึง ห้าพัน บาท ร้าน T2K Group ที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีได้เลยนะครับ